สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอการใช้นวัตกรรมที่เราได้สร้างขึ้นมานะคะ นั่นก็คือ A-exercise นั่นเองค่ะ A-exercise นะคะจะเป็นการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านนะคะ โดยงานวิจัยค่ะเขาบอกว่าการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้าน จะสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ดังนั้น A-exercise จะเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานทุกคนเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายข้างนอกด้วยนะคะ เพราะว่า A-exercise สามารถออกกำลังกายได้ที่บ้าน ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ แล้วก็สามารถออกได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ A-exercise นะคะ จะสามารถปรับระดับได้ถึง สาม ระดับค่ะ โดยที่เรานะคะจะใช้หนังยางในการปรับระดับความหนักนะคะ ระดับนี้นะคะจะเป็นระดับที่หนึ่งค่ะ จะเป็นระดับที่ง่ายที่สุดค่ะ ระดับนี้นะคะจะเป็นระดับที่สองก็คือระดับปานกลางนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นระดับที่สามค่ะ ระดับที่ยากที่สุดค่ะ โดยการออกกำลังกายนะคะ ในแต่ละท่าเราจะออกทั้งหมด สิบ ครั้ง นับเป็น หนึ่ง เซต ทำทั้งหมด สาม เซต โดยในแต่ละเซตเราจะพักประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ ท่าที่หนึ่ง ยืนอย่างมั่นคง จับอยู่ในระดับอก แขนขนานกับพื้น แล้วกางออก ในการออกกำลังกายส่วนนี้ จะได้บริเวณไหล่และแขน ยกแขนขึ้นลงให้อยู่ในแนวเดียวกับลำตัว เป็นการบริหารกล้ามเนื้อแขน หัวไหล่ และหลัง เหยียบอุปกรณ์ไว้ ใช้แขนข้างเดียวกัน ยกขึ้น ตั้งฉากกับแนวลำตัว เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ วางอุปกรณ์ไว้กับพื้น ใช้เท้าทั้งสองข้างเหยียบเพื่อล็อกตำแหน่ง หลังจากนั้นใช้มือออกแรงดึงขึ้น โดยที่ให้ต้นแขนแนบกับลำตัว เป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนแขน วางอุปกรณ์ไว้กับพื้น ใช้เท้าทั้งสองข้างเหยียบเพื่อล็อกตำแหน่ง จากนั้นใช้มือทั้งสองข้าง ดึงขึ้นมาเข้าหาลำตัว เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหลัง วางอุปกรณ์ไว้กับพื้น ใช้เท้าเหยียบเพื่อล็อกตำแหน่ง จากนั้นใช้มือออกแรงดึงไปด้านหลัง จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแขนและหลัง ต่อไปจะเป็นการออกกำลังกายในส่วนขา โดยเริ่มจากแกะผ้าพันขาออกจากกัน จากนั้นนำมาพันบริเวณน่องโดยปรับขนาดให้พอดี พันขาไว้หนึ่งข้าง วางอุปกรณ์ลงกับพื้น ใช้ขาข้างที่ไม่ได้พัน เหยียบอุปกรณ์ไว้เพื่อล็อกตำแหน่ง จากนั้น ยกขาอีกข้างขึ้น จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนต้นขา พันขาทั้งสองข้าง จากนั้นกางขาออกและกลับสู่ท่าเดิม เป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนต้นขาด้านนอก เป็นยังไงกันบ้างคะกับการออกกำลังกายด้วย A-exercise อย่าลืมออกกำลังกายกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ